นะครับมาดู
ทีนี้อ้าวครับเราไปดูครับว่าเรื่องของการเลือกตั้งซ่อมที่พิษณุโลกเขต1ทั้งทุกคนคงจะทราบแล้วนะครับ
การเมืองเลือกตั้งซ่อมพิษณุโลก เป็นยังไงบ้างนะ
รายงานตัวเลขที่มาจากกกต.ซึ่งกกต.เท่าที่เราเช็คเนี่ยกกต.ยังใช้คำว่าอย่างไม่เป็นทางการแต่เชื่อว่าเป็นคะแนนที่นับแล้ว 100% นะครับ ลองไปหาภาพดู มันจะมีภาพของ ตัวเลขนะฮะ ใช่นะโอเคนะครับ เห็นไหมแต่ตำแหน่งที่ว่างนะครับอย่างไม่เป็นทางการ เนี่ย โอเคแต่ว่า 100% นะครับ
นับครบแล้วแหละ
เบอร์2ชนะด้วยคะแนน คุณจเด็ดนะครับชนะด้วยคะแนน 37,209 ณัฐชนนจากพรรคประชาชน 30,640 คะแนนนะครับก็เลยมีส่วนต่างกันอยู่ที่ประมาณ 6,000 กว่านะฮะนิดๆนะครับ
ครับ
ผู้มีสิทธิเลือกตั้ง 130,000 กว่าคนเนี่ยนะครับมาใช้สิทธิ์อยู่ 54.95%
อืม
54.95 ก็เป็นตัวเลขที่แน่นอนเลือกตั้งซ่อมมันก็ต้องน้อยกว่าเลือกตั้งปกติอยู่แล้วถูกไหมครับ
อืม
ทั้งเรื่องของการรณรงค์ในการหาเสียงเรื่องของคนที่จะลงแข่งขันแล้วก็ทางพรรคประชาชนก็เคลมว่าเนื่องจากไม่มีการเลือกตั้งล่วงหน้า
อ่า
ดังนั้นจึงมีหลายคนที่ไม่ได้กลับบ้านไปเลือกคะแนนจึงหายไปนะฮะ
อืมอืม คือเลือกตั้งล่วงหน้าคะแนนพรรคประชาชนหายไปแล้วถามว่าคนที่เขาจะไปเลือก พรรคเพื่อไทยหรือคนที่จะไม่ไปเลือกพรรคพลังประชาชนพรรคประชาชนเนี่ยเขาก็ไม่ได้ไปเลือกเหมือนกันนะ
ใช่มันก็ต้องหายไปด้วย
ถูกไหมล่ะ มันก็ต้องหักไปด้วย
มันไม่ใช่คะแนนของคุณหายคนเดียว <laughs> นะฮะ
มันถูก คืออย่าไปโทษดินโทษฟ้าแพ้ก็แพ้
ครับ
นะ
มีรายงานนะครับที่ไทยโพสต์ได้เขียนเป็นเหมือนกับเป็นบทกึ่งบทความเอาไว้นะฮะก็น่าสนใจนะครับว่าเปิดเบื้องลึกพรรคส้มพ่ายเลือกตั้งสสเมืองสองแคว นะครับ ส่งสัญญาณให้เห็นได้ว่าประชาชนเริ่มจะหันมาให้ความนิยมพรรคอนุรักษ์นิยมใหม่เพิ่มมากขึ้น และนับเป็นชัยชนะที่ติดต่อกันมาหลายสนามแล้วตั้งแต่สนามนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอบจ.ในหลายๆจังหวัดจนมาถึงการเลือกตั้งซ่อมสสเขต1ที่เมืองสองแควพิษณุโลกเสมือนหนึ่งลมที่เริ่มเปลี่ยนทิศ นับตั้งแต่ปี 66 นะครับพรรคประชาชนหรือพรรคก้าวไกลเดิมหรือพรรคสีส้มชนะเลือกตั้งสนามใหญ่สสได้รับความนิยมสูงสุดแต่ไม่สามารถเป็นแกนนำในการตั้งรัฐบาลได้จนต้องให้พรรคเพื่อไทยมาเป็นแกนนำรัฐบาล การเลือกตั้งในระดับท้องถิ่นนายกอบจ.และสสพรรคจากขั้วอนุรักษ์นิยมใหม่เข้าวินทุกสนามและเป็นชัยชนะที่ค่อนข้างจะมีคะแนนทิ้งห่างเช่นที่จังหวัดราชบุรีสนามอบจ.พรรคประชาชนขนแกนนำยกขบวนการช่วยหาผู้สมัครหาเสียงแบบเต็มทีมก็ยังแพ้ให้กับบ้านใหญ่เมืองโอ่งจังหวัดราชบุรีและล่าสุดนั้นก็แพ้การเลือกตั้งซ่อมสสที่พิษณุโลก ทำให้สะท้อนไปถึงหมากกระดานที่เหลือต่อไปว่าพรรคประชาชนจะมีแนวนโยบายหรือรูปแบบใดมาต่อสู้ในสนามการเมืองท้องถิ่นโดยเฉพาะอบจ.ที่กำลังจะมีถึงในอีก3เดือนข้างหน้า การเลือกตั้งที่ผ่านมา 4-5 สนามสะท้อนให้เห็นชัดเจนว่าพรรคอนุรักษ์นิยมใหม่ หรือกลุ่มบ้านใหญ่ในแต่ละจังหวัดได้เริ่มยึดพื้นที่คืนแล้วด้วยกลยุทธ์การต่อสู้แบบรวมกันเราชนะ ส่งผู้สมัครที่เห็นว่าดีที่สุดแข็งที่สุดพร้อมที่สุดเพียงหนึ่งเดียวเพื่อไปสู้กับพรรคประชาชน หมากกระดานที่พิษณุโลกที่ผลออกมาพรรคเพื่อไทยชนะในวันนี้ย่อมส่งผลสะท้อนไปถึงทุกสนามในศึกเลือกตั้งท้องถิ่นรวมไปถึงสนามการเมืองใหญ่สสในอีก3ปีข้างหน้า เพราะถ้าการเลือกตั้งออกมาในแนวนี้เชื่อได้เลยว่าบ้านใหญ่อนุรักษ์นิยมใหม่กลับมายึดคืนทุกพื้นที่ทุกสนามอย่างแน่นอน
ครับ อันนี้เป็นข้อวิเคราะห์ที่น่าสนใจนะครับ คือดูคะแนนเมื่อเทียบกับคะแนนของหมออ๋องนะปฏิพัฒน์เมื่อการเลือกตั้งปี 66 เนี่ย
ครับ
กับรอบนี้เนี่ยหายไปประมาณ10,000 คะแนนนะหมายถึงคะแนนของผู้สมัครของพรรคประชาชนกับคะแนนของปฏิพัฒน์เมื่อปี
ครับ
66 กับเมื่อวานนี้ หายไปประมาณ10,000 คะแนน